สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ นี่ก็ลุงกงสุลครับ ครับเพิ่งไปตัดหญ้ามาครับ นี่ครับที่อยู่ของสีดอดาวครับ นี่ครับ ไม่ เป็นดินทรายนะครับ นี่ ที่อยู่ของสีดอดาว ทั้งพี่ทั้งพี่
เอาเอาลง
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพา FC ดู
เอาเปลี่ยน ได้
นี่ครับ
เอาเลยขวาเอา
นี่ครับ
เอา
เขาจะแตกนะครับ ตาเขาจะแตก
เอาตรง ด้าน
ก็ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เปลี่ยนไปซ้ายไปซ้ายไปลูกไปซ้ายไป ซ้ายซ้ายลูกซ้ายซ้าย ซ้าย
เนี่ยครับ คือดวงตาสองข้างนี้จะแตกเลยนะครับ นี่ก็สีดอน้อยครับโอ้ครับ ใช่ครับ สีดอน้อยครับนี่ สีดอน้อย เอากล้วยหาหน่อยเนี่ยวะตาสุน เอากล้วยหาหน่อย นี่ก็สีดอน้อยครับผม ดูที่อยู่นะครับ นี่นอนกลางคืนนะครับ ตรงนั้นก็เป็น บ้านของลุงกับป้านะครับ
ไป
นี่ก็สีดอน้อยครับ
ถอยถอยไปถอยเยอะมาเยอะมาเยอะมา
สีดอน้อยก็ข้างขวานะครับ คือสายตาของเขาก็ข้างขวาก็มองไม่เห็นนะครับ
เย็นไปไปเย็น
เพราะว่าจะขึ้นขาวหมด ข้างขวา นี่ครับ ที่อยู่เขานะครับ
เดี๋ยวไปลูกไป
ไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ เป็นดินร่วนปนทราย
ไป
สีดอน้อย ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่าย ที่อยู่ที่ใหม่ของ สีดอน้อยนะครับ ที่นอนกลางคืน ให้นอนกลางคืนตรงนี้สองเชือกเลย ข้างหลังผมก็สีดอดาวนอนครับ ตรงนี้ก็สีดอน้อย นี่ก็ลุงกงศูนย์ของเราครับ นี่ก็ปาติก
กำลังจะทำแผลค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังจะทำแผลให้สีดอดาวครับ นี่ครับ ก็นี่ก็ให้นอนตรงนี้ติดๆกับลุงกับป้าเลยนะครับ นี่ครับ ที่อยู่อาศัยของสีดอน้อย กับสีดอดาว พอช่วง แดดออก ก็จะย้าย เอาไปลงไปไว้ข้างล่างนะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ให้เขาได้ เป็นร่มเงาให้เขาก่อนนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำที่เป็น ร่มให้เขาอยู่ก่อนนะครับ ช่วงนี้ได้ ยังไม่ได้ทำครับ เพราะว่า ช่วงนี้ให้เขาเพิ่งมาอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับ ก็ยัง พอเช้าๆลุงเขาก็จะเอาลงไปที่ป่าตรงนู้นครับ จะเป็นที่ว่างมีต้นไม้ ให้ช้างได้ มีร่มเงาก่อนนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายให้ FC ทุกคนได้ดูครับ นี่ครับสีดอสองเชือกที่ทุกคนเป็นห่วง ผมก็ได้มาถ่าย ตรงที่เขานอนกลางคืน ว่าเฉอะแฉะไหมมีน้ำมีอะไรขังไหมก็ไม่มีนะครับ นี่ไม่ต้อง FC ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงว่าจะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีแบบ เท้าเปื่อยอะไรอย่างนี้ครับ ไม่มีครับ เพราะว่าเป็นดินทรายนะครับที่นี่ นี่ครับสีดอน้อย ส่วนหลังผมก็เป็น สีดอดาวครับไปทำแผลข้างหลังให้
ย่างไปพุ่น ออกหนาเขาพุ่นมาพังพี่มานี่พาไปนี่ที่อ้อมไปยังพุ่นไปนี่
อึด นี่สีดอดาว กินหญ้าอยู่นะครับ
ไปเยอะเลย เยอะ ไหนเนี่ยดาวเลย เอา
หนีหนีกูจะถือเตะย้อนมึงนี่ล่ะหนี
มันจะหนีมันนอนดีของมันรักมัน
นี่ก็นอนตรงนี้แหละครับ นี่ก็เป็นดิน นี่ครับเท้าเขาไม่
จริง
เปื่อยไม่เน่าแล้วนะครับ ก็ดีแล้วครับ เพราะว่าเขาเป็นดินทรายนะครับตรงนี้ นี่ครับ ความเป็นอยู่ของสีดอดาว ที่ FC ทุกคนเป็นห่วงเขาว่าเป็นยังไงครับ ก็ มีโอกาส มา
เอา ดาว
ถ่ายให้ FC ทุกคนดูครับ นี่ป้าติ๊กก็ทำแผลให้ครับ เกือบหายแล้วครับ เหลือไม่เยอะ เพราะว่าเนื้อเขาก็ขึ้นมามากแล้ว
อ๋อ
เกือบหายแล้วครับ
นี่
ป้าติ๊กก็เป็นหมอจำเป็นครับ
นิ่ง
หมอประจำตัวของสีโดดาว อันนี้ก็
หา
<laughs> น้องหมาของลุงครับ <laughs> ว้าสิงมึงสิเฮาให้หยัง
ชี้นั่ง
มึงขาไปไว้เงี้ยกูเตะมึงบักหางด้วย เออ
เป็นแผลนะครับ เป็นแผลนี่ครับ
นี่
เป็นแผลที่ก้น
โดนรอยแทง ห้อยมันดันจน
เป็นฝีนะครับ เป็นฝีที่ก้นก็หายแล้วครับ ใกล้จะหายแล้ว ก็ เนื้อใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เหลือไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ก็ทำแผลทุกวันครับ ใส่ยาครีม ก็เริ่มจะหายดีขึ้นแล้วนะครับ
สลิงหมอให้เบิดสภาพสร้างกับเศร้าพอดีวัน
นี่ก็มีเวลาก็ได้มาถ่าย ความเป็นอยู่ตอนเช้าครับ ว่าสีดอดาวกับสีดอน้อย นอนตรงไหนนอนยังไง ก็ได้มาถ่ายให้ FC ทุกคนดูครับ แล้วก็มาดูป้าติ๊กทำแผลให้สีดอดาวด้วย ลูกตาของสีโดดาวก็แตกทั้งสองข้างนะครับ เหมือนที่ผมถ่ายให้ดูครับ แตก ทางซ้ายทางขวาก็แตก คือ เหมือนกับ มีของอะไรที่มากระแทก แตกนะครับ จะล้างแบบนี้ทุกเช้า แล้วก็ใส่ยาไว้ แล้วก็ ใส่ยาเรียบร้อยแล้วก็จะ ใส่ยาครีมอีกทีหนึ่งนะครับ จะมีเป็นยาครีมสีเหลืองๆ ใส่ยาครีมให้เขา เขาก็ไม่ดิ้นนะครับ คือเขารู้ว่าเราทำแผลให้เขา เขาก็อยากจะหายเหมือนกัน ก็ สีดอดาวครับ มีแผลอยู่ที่ ไอหางของเขาก็เริ่มหายแล้วครับ
ห่วย ใจบ่มีวะ
ฉีกเอาก็ได้
ใจออกไปไว้ใส่อีกหน่อยนะ
ฉีกเอาแผ่นน้อยๆแล้วก็ใส่ยายัดเข้าไปเลย เนี่ยครับ พอดีลุงกงสุลเพิ่งไปตัดหญ้ามาครับ
พ่อบอกนี่
เพิ่งไปเกี่ยวหญ้ามาพัน
ผมเปิดคุ้ม
ใส่ยายัดเข้าไป
ดาวท้องเสียสร้างเจ้าเสียท่านถือว่า
ผู้ใด
นี่เด็กน้อยอยู่นอกบอกว่าเจ้าหยาอยู่เขา ใส่ใจเท่าไหร่ นี่ เดี๋ยวนี้ถาม ผมว่าได้เงินเดือนเลยเนี่ยว่าท่านว่าสร้างไป ต้นรัก
ก็ที่นอนตรงนี้ก็ลุงแกบอกว่า
เงินเราก็พาไปขุดมั่งเดียวท่าน
สีดอดาวนอนดีมากครับ
เขาว่าให้ใจ
นี่ครับใส่ยาและยาครีมครับ
ว่าผมมีเงินเดือนใจ ว่าผมดูนี่มันดู
เป็นครีมสีเหลืองๆทาให้เนื้อใหม่เกิดขึ้นมา
ไปที่กันไปนั่นว่า
ก็ พอเนื้อเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องยัดไอ
ไปน้ำเมียก่อน
เป็นผ้าก๊อซปิดปากแผลไว้ เพราะว่าจะให้แบบ ยาไม่ออกมานะครับ พอตอนเช้าเราก็เอาผ้าก๊อซออกก็เอา ล้างใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วครับ เริ่มที่จะหายแล้ว เนื้อใหม่ก็ขึ้นมาแล้วครับผม
ไปได้ไป นี่
ตาข้างขวาจะแตกละเอียดเลยนะครับ แตก ข้างซ้ายนี่ก็จะแตกตรงกลางแล้วเป็นสี่เหลี่ยม เหมือนมีอะไรกระแทกนะครับ เขาฟังเสียงผมพูดนะครับเนี่ยที่เขาหันมาเนี่ยฟังเสียงเขาได้ยิน แบบเสียงแปลกๆไม่ใช่เสียงตานะครับเขาก็จะ ระแวงนิดนึงนะครับเพราะเขาตาบอดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตาข้างขวานะครับเอาข้างขวานะครับ
เอา
จับไว้กินเล็กเข้าไป
เอา เด่นสูงว่านี่นาแก้มแตกเลยมึงอ่ะ เอาเฮ้ยมา ขวา ขวาพี่รู้ขวามา ขวา เอาเอา
เนี่ยครับ ก็ตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แตกละเอียดครับตรงนี้
ได้ยา ที่อยู่ของพยาธินะเมื่อไรมันตามเราอยู่
แตกละเอียด นี่นะครับ
มันก็เห็นได้
ทำไม FC บอกว่าตาบอดแบบไหนผมก็ถ่ายให้ดูแล้วครับว่าแตกแบบไหน
ยามัน
คือแตกแบบละเอียดมากเลยครับแตกแบบน่ากลัวครับ
หุ่นมันมีตาดำนี่แหละ เอาเอา เฮ้เนาะ เอาขวามาลูกมาขวา ขวาเอา
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับ ซีดอดาวกับซีดอน้อยแล้วก็ป้าติ๊กลุงกงสุลขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ